안녕하세요 สวัสดีค่ะ พบกับ MamLada Channel นะคะ ตอนนี้แหม่มลดาอยู่ที่สะพานโซยังคัง ซึ่งเป็นสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ค่ะ สุยังคังสกายวอล์กอยู่ที่เมืองชุนชอน จังหวัดคังวอนโด อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงโซล คณะของเราเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ แล้วก็เข้าห้องน้ำกันเรียบร้อยแล้ว ไกด์ก็ไปซื้อตั๋ว ราคา สองพัน วอน หรือประมาณ หกสิบ บาทนะคะ ห้องน้ำสาธารณะของที่นี่สะอาดดีนะคะ แล้วก็นี่คือบริเวณรอบๆสะพานกระจกใสค่ะ เราจะต้องเดินไปที่บริเวณตัวสะพานนะคะ เดินไปด้วยกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนบนสะพานกระจกใส ทุกคนจะต้องสวมรองเท้าผ้าแบบนี้นะคะ ก็สวมคลุมรองเท้าที่เราใส่ไปเลยค่ะ สะพานกระจกใสโซยังคังนะคะ สร้างเสร็จในปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการ มีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตร พื้นทางเดินเป็นกระจกใสนะคะ เราสามารถมองเห็นทะเลสาบเอี่ยมโฮได้ ปลายทางเป็นลานชมวิวนะคะ มีรูปวงกลม เราสามารถถ่ายภาพกับวิวภูเขาและทะเลสาบที่สวยงาม หรือจะถ่ายรูปหน้าอนุสาวรีย์ปลาโซการี หรือที่คนไทยเรียกว่าปลากุ้ย ฝรั่งเรียกว่า Mandarin Fish ซึ่งเป็นปลาที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้ค่ะ แหม่มลดายืนอยู่ตรงลานชมวิวนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้เราสามารถถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ น่าเสียดายนะคะที่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปถ่ายรูปกับรูปปั้นของหญิงสาวที่ยืนรอคอยคนรักนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆสะพานกระจกแห่งนี้ค่ะ จุดหมายปลายทางต่อไปคือป้อมฮวาชอง ที่เป็นป้อมปราการหินซ้อนและอิฐของราชวงศ์โชซอน ที่ล้อมรอบใจกลางเมืองชูวอน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วย ติดตามชมได้ทาง MamLada Channel ค่ะ